DIY Loom Bracelet Thailand Fanpage สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสาธิตวิธีการทำกำไลข้อมือลาย Layer of Flower แบบนี้กันนะคะ เห็นไหมคะ มันจะเป็นดอกไม้เรียงตัวกันเป็นชั้นๆ ออกจะสามมิติหน่อยๆนะคะ ยากพอสมควรนะคะ มือใหม่ข้ามไปก่อนนะคะ สิ่งที่ต้องเตรียม 1 คือรางเครื่องมือ DIY Loom รุ่นใหม่แบบนี้นะคะ แข็งแรงทนทานตกไม่แตกนะคะ โปรฮุกค่ะ Silicone band วันนี้จะขอใช้เป็นเยอะมากเลย ทั้งหมด 22 สีค่ะ จะไล่เป็นสีเข้มแล้วก็สีอ่อนนะคะ สีเข้ม 7 สีอ่อน 5 นะคะ 7 5 7 5 ไล่ไปเรื่อยๆนะคะ รวมทั้งหมด 11 ชั้น นะคะ อย่าลืมนะคะ สัญลักษณ์ DIY Loom Bracelet Thailand ที่ถุงแบบนี้ นะคะ มั่นใจได้ในความปลอดภัยแล้วก็ความทนทานค่ะ ผลงานเราจะได้อยู่ได้นานๆนะคะ ใส่อาบน้ำใส่เล่นน้ำได้เลยไม่ต้องกลัวเปื่อย สุดท้ายคือ Limited Clip ค่ะ เพื่อให้ล็อกได้แน่นหนานะคะ เริ่มค่ะ เราจะหันสัญลักษณ์ DIY Loom เข้าหาตัวเราแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะนะคะ โอเค สีแรกที่ใช้จะใช้เป็นสีเข้มก่อนนะคะ ในที่นี้คือสีส้มเข้มค่ะ สีเข้มอันนี้สีอ่อนนะคะ จัดไว้เลยค่ะ เราจะทำที่ตำแหน่งที่ 1 ตรงกลางไปด้านขวา นะคะ ขึ้นมาตรงๆค่ะ แล้วก็เอียงเข้ามา แบบนี้ นะคะ แล้วก็มาด้านซ้ายค่ะ ทำเหมือนเดิมค่ะ ต่อเนื่องไปแล้วก็เอียงเข้ามาหากันเป็นรูปหกเหลี่ยมแบบนี้ เมื่อได้หกเหลี่ยมแล้ว เราก็เอาอีกหนึ่งเส้นนะคะ ซึ่งเป็นเส้นที่ 7,000 ค่ะ 1 2 3 พันรอบผูก3รอบแบบนี้ แล้วก็ใส่ที่ตำแหน่งด้านบนสุดค่ะ โอเค ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ดันลงไปเลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่สีอ่อนค่ะ สีอ่อนเราจะเริ่มจากตำแหน่งตรงกลางมาด้านขวาแล้วก็วนไปแบบนี้นะคะ เส้นที่1 เส้นที่2 เส้นที่3 เส้นที่4 แล้วก็เส้นที่5ค่ะ โอเค จบ1สเต็ปค่ะ เริ่มอันใหม่นะคะ เริ่มอันใหม่สีเข้ม ปกติเราจะต้องต่อไปตรงนี้ถูกไหมคะ ต่อเนื่องออกไป แต่อันนี้เราจะมาซ้อนกันตรงนี้ค่ะ สีเข้มเหมือนเดิมนะคะ เริ่มที่ตำแหน่งตรงกลาง ไปด้านขวาค่ะ ขึ้นไปตรงๆเหมือนเดิมนะคะทำเหมือนเดิมเลย แล้วก็จบตรงกลาง ตามมาด้วยด้านซ้ายค่ะ ขึ้นไปตรงๆ จบที่ตรงกลาง อย่าลืมพันสามทบ นะคะ1 2 3 สานทบ พันตรงกลางค่ะ แล้วก็ดันลงไปสุดๆนะคะหลังจากนั้นสีอ่อน เริ่มจากตรงกลางทะแยงด้านบนนะคะ แล้วก็ไล่ตามเข็มนาฬิกามา โอเคจบอันที่2ค่ะ อันที่3อันถัดไปซ้อนเหมือนเดิมค่ะ อันสุดท้ายอันนี้ถูกไหมคะเราจะถอยกลับมา1อัน แล้วก็มาซ้อนลงไปค่ะ ขึ้นไปตรงๆ จบด้วยการพันสามทบ นะคะ1 2 3แล้วก็สีอ่อนค่ะทะแยงขวา ตามเข็มนาฬิกา เราจัดลำดับชั้นให้เขา เรียงเป็นระเบียบนะคะอันไหนใส่ก่อนก็อยู่ล่างสุดใส่ที่หลังก็อยู่บนสุด หลังจากนั้นครบแล้วก็เริ่มใส่ใหม่ค่ะเริ่มใส่สีถัดไปนะคะทำอย่างนี้ต่อเนื่องไปเรื่อยๆจนสุดรางค่ะ เราก็ทำจนถึงตำแหน่ง สุดท้ายปลายสุดของพินแบบนี้นะคะ ปลายสุดของรางเลย แล้วก็พันสามทบเหมือนเดิมค่ะ1 2 3แล้วก็ใส่ที่ ตำแหน่งสุดท้ายนะคะ ตามด้วยสีอ่อนค่ะอันนี้จะพิเศษตรงที่สีอ่อนเส้นสุดท้ายจะต้องมี6เส้นนะคะ ปกติเราจะมี5เส้นถูกไหมคะ5เส้นก็มาจบตรงนี้ แต่ตรงตำแหน่งสุดท้าย เราจะต้องใส่ตรงเกสรด้วยนะคะ1 2 3เหมือนเดิมนะคะแล้วก็ใส่ตรงเกสรสุดท้ายของสีอ่อนด้วย โอเคนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะมี3ทบใส่2อันติดกันตรงนี้หลังจากนั้นก็กลับหลังหันค่ะ กลับหลังหันทีนี้จะเริ่มควักนะคะ ควักทุกครั้งในการควักเราจะเริ่มควักที่ตัวดอกไม้ก่อนนะคะโดยที่เราจะหมุนตามเข็มนาฬิกาก็คือเราจะใส่ฮุกเข้าไปด้านในนะคะแล้วก็เกี่ยวเส้นด้านล่างซ้ายเนี่ยค่ะมาแล้วก็วนจนมาถึงตรงนี้นะคะลองดูนะคะ เราจะสอดฮุกเข้าไป แล้วก็เกี่ยวเส้นที่อยู่เส้นบนสุด นะคะ เส้นอ่อนเส้นบนสุดขึ้นมา แบบนี้ แล้วก็ไล่ต่อไปเรื่อยๆค่ะ ใส่เข้าไปใส่ฮุกเข้าไปนะคะ เกี่ยวเส้นบนสุดถัดไปขึ้นมานะคะไล่ต่อเนื่องไปเรื่อยๆค่ะ เราใส่ฮุกเข้าไปแล้วก็เกี่ยวเส้นบนสุดขึ้นมานะคะ วนซ้ายต่อเนื่องไปเรื่อยๆค่ะ สุดท้าย โอเค ก็จะได้แบบนี้นะคะหลังจากนั้นก็จะมาเริ่มที่ตำแหน่งล่างค่ะ ตำแหน่งด้านล่างเหมือนกันนะคะใส่ฮุกเข้าไปด้านใน แล้วก็เกี่ยวเส้นบนซึ่งเป็นเส้นด้านขวา ไปทางขวา นะคะ เหมือนเดิมค่ะเกี่ยวเข้าไปด้านใน เอาเส้นล่างสุดสีเทาแก่ ขึ้นมาข้างหน้านะคะเกี่ยวเข้าไปด้านใน เอาเฉพาะเส้นสีเทาที่อยู่ด้านบนนะคะจะมีอยู่เส้นเดียวที่อยู่ด้านบน ไปตรงกลางนะคะก็จะมาจบที่ตรงกลาง ต่อไปก็กลับมาด้านซ้ายค่ะ ใส่ฮุกเข้าไปด้านในเกี่ยวเส้นด้านซ้าย ไปด้านซ้ายต่อเนื่องค่ะใส่ฮุกเข้าไปข้างใน เกี่ยวเส้นสีเข้มที่อยู่ล่างสุด ไปข้างหน้านะคะ อันนี้อาจจะได้ดูชัดๆนะคะ ใส่ฮุกเข้าไปด้านในเกี่ยวเส้นสีเทาสีเข้มซึ่งมีอยู่เส้นเดียว ไปจบที่ตรงกลาง นะคะ โอเคทุกครั้ง เมื่อเราทำขอบนอกมาจบที่ตรงกลางแล้ว นะคะเราจะเลาะออกค่ะ นะคะเราจะเลาะออก เลาะด้านข้างออก เราจะเลาะเฉพาะสีที่เราทำเสร็จแล้วเนอะในที่นี้คือสีเทาเราก็จะเลาะสีเทาออกค่ะ แค่4อันนะคะ แค่4พินเท่านั้น อันนี้เช่นกันแล้วก็เลาะตัวสีเทาออก โอเคก็จะได้ลักษณะนี้ ต่อค่ะ เท่ากับจบแล้วนะคะจบแล้วมาเริ่มใหม่เท่ากับเริ่มตรงกลาง นะคะทุกครั้งจะเริ่มที่ตรงกลางของดอกไม้ เริ่มตรงกลางก็คือควักเข้าไปด้านใน แล้วก็เอาเส้นดอกไม้เส้นบนสุดก็คือเส้นด้านล่างขวา ออกมานะคะ โอเคต่อเนื่องไปเลยค่ะ วนซ้ายต่อเนื่องไปเลย โอเคทีนี้ เมื่อทำดอกไม้ตรงขอบเสร็จแล้วเห็นไหมคะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้ นะคะพอได้เป็น5แฉกแล้วเราก็จะมาปล่อยตรงด้านล่างค่ะ เราจะมาปลดอันด้านล่างออก นะคะ เราก็จะปลดอันสีเทาออกเฉพาะสีเทาเท่านั้นนะคะ โอเค เมื่อปลดออกแล้วทีนี้เราก็จะมาเริ่มควักขอบเหมือนเดิมค่ะ ควักขอบเราก็ควักเข้าไปที่ด้านใน เอาเส้นด้านขวา ไปไว้ด้านขวาวิธีทำเหมือนเดิมค่ะต่อเนื่องนะคะ เอาเส้นขอบไปข้างหน้า ควักต่อเนื่องนะคะเส้นสีน้ำเงินไปจบที่ตรงกลาง พอด้านขวาจบแล้ว ด้านซ้ายค่ะควักเข้าไปด้านใน นะคะเฉพาะเส้นขอบสีน้ำเงินนะคะ ควักเข้าไปด้านในต่อเนื่องไปเลยนะคะ อันนี้ก็ควักเข้าไปด้านในเอาเส้นสีน้ำเงิน เฉพาะเส้นสีน้ำเงินมาจบที่ตรงกลางโอเคจบที่ตรงกลางแล้ว ก็เอาขอบออกค่ะ เฉพาะขอบนะคะเฉพาะมุมสี่มุมเมื่อจบตรงกลางเราจะเอามุมสี่มุมออกนะคะเอาเฉพาะสีน้ำเงินซึ่งเราทำแล้ว โอเคจบนะคะจบแล้วเริ่มใหม่ค่ะ เริ่มใหม่เริ่มตรงกลางดอกไม้เหมือนเดิม ใส่ฮุกเข้าไปด้านใน จะทำให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ เกี่ยวเส้นล่างขวาเป็นเส้นแรก ดูใกล้ๆนะคะเกี่ยวเส้นล่างขวาเป็นเส้นแรก แล้วก็วนซ้ายไปเลยค่ะ ถ้าเราเรียงไว้ตามลำดับแล้วมันก็จะไม่ยากนะคะ เราก็จะเอาเส้นบนสุด มันก็จะวนออกมา ถ้ามันไม่ผิดมันจะต้องออกมาเป็นลักษณะนี้เห็นไหมคะ ถ้าเราไม่ได้สลับเส้นกันนะคะ โอเค เมื่อได้ดอกไม้เป็นแฉกๆแล้ว 1 2 3 4 5 ได้ดอกไม้ครบแฉกแล้ว ย้อนกลับลงมาค่ะ มาดึงสีน้ำเงินออกให้หมดค่ะ โอเค เมื่อดึงหมดแล้ว ก็มาควักขอบค่ะ ควักขอบก็เหมือนเดิมนะคะ ควักเส้นด้านขวาก่อน ไปทางขวา ต่อเนื่องไปด้านหน้า มาจบที่ตรงกลาง นะคะ ตามด้วยด้านซ้ายค่ะ ควักเส้นด้านซ้ายมาด้านซ้าย ควักเส้นด้านซ้าย ควักเส้นด้านซ้ายมาด้านซ้าย แล้วก็ต่อเนื่องไปนะคะ เราก็จะควักเฉพาะสีม่วง นะคะ แล้วก็จะควักเฉพาะสีม่วงมาจบที่ตรงกลาง เมื่อจบตรงกลางแล้ว เอาขอบสีอันออกค่ะ เฉพาะสีม่วงนะคะ โอเคค่ะ ทีนี้ก็มาเริ่มใหม่ค่ะ เริ่มดอกถัดไปนะคะ วนไปเรื่อยๆอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนสุดรางค่ะ ก็ทำต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะมาจบที่ ตรงกลาง นะคะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้ จบตรงกลางแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็เอาฮุกใส่เข้าไปค่ะ แล้วก็เตรียม Silicone อีก2เส้นที่เราจะเอามาเชื่อมนะคะ เอามาล็อกนะคะ เกี่ยวเข้าไปนะคะ เพื่อล็อกค่ะ แล้วก็ดึงออกมาได้เลยค่ะ โอเค เมื่อดึงออกมาก็จะได้แบบนี้นะคะ ถ้าความยาวไม่พอเราก็ต่อสายด้านหลังเอานะคะ โอเค เรียบร้อยก็ใส่ตัว Limited Clip เลยค่ะ แล้วก็มาใส่กับปลายอีกด้านหนึ่งนะคะ แล้วก็ล็อกค่ะ เรียบร้อยค่ะ หันทางเดียวกันดีกว่า โอเค สร้อยข้อมือลาย Layer of Flower ค่ะ ยากนิดนึงแต่ว่าทำออกมาแล้วสวยงามนะคะ